คราวนี้ที่จังหวัดเชียงราย
ครับ
ยึดยาบ้านะคะเกือบ 300,000 เม็ดค่ะโดยผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะว่าใช้รถ 3 คันในการรับค่าจ้างคันละ 200,000 บาทค่ะ พันตำรวจตรีอนัญญวัฒน์รัตนวิชัยผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 327 นำกำลังติดตามกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงรายและมีลักษณะที่จะขนของกลางจำนวนมากเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศไปตามถนนพหลโยธินเชียงรายพะเยาค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบรถยนต์ที่น่าสงสัยนะครับขับจากอำเภอเมืองเชียงรายมุ่งหน้าไปยังจังหวัดพะเยา ก็เลยร่วมกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรพาน สกัดรถต้องสงสัยที่ด่านยาเสพติดปูแกงตำบลแม่เย็นอำเภอพานครับเป็นรถเก๋งสีขาวป้ายทะเบียนกรุงเทพมีนายปุรชัยอายุ 62 ปีเป็นคนขับ แล้วก็มีนางสาวลลิตาอายุ 43 ปีเป็นผู้โดยสารครับโดยทั้งคู่เป็นชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นรถแล้วไม่พบสิ่งปกติอยู่ภายในนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดตรงช่องลับบริเวณล้อเนี่ยก็พบว่ามีห่อยาบ้าซุกซ่อนอยู่นับรวมได้ 276,000 เม็ดครับก็เลยมีการจับกุมตัวทั้งคู่เอาไว้ครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าการขนยาเสพติดครั้งนี้ใช้รถ 3 คันโดยอีก 2 คันนี้ขับตามหลังมาเจ้าหน้าที่จึงขยายผลจับกลุ่มโดยคันแรกป้ายทะเบียนตปตักททง 4311 กรุงเทพมีนายอัครวัฒน์เป็นคนขับถูกจับกุมขณะที่หลบหนีไปทางสามแยกฝางอำเภอแม่สวยและอีกคันค่ะป้ายทะเบียนชกชลลิง 4044 กรุงเทพมีนายพีรพัฒน์เป็นคนขับถูกจับได้ขณะที่เข้าไปบริเวณปั๊มน้ำมันพีทีที่อำเภอแม่สวยโดยทั้งคู่ให้การว่าได้รับจ้างให้ตามขบวนคันละ 200,000 บาทเพื่อนำไปส่งที่ภาคกลางเจ้าหน้าที่จึงนำทั้งหมดพร้อมกับของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรพานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ